วันนี้แดดออก ออกมารับแดดออกมาเดินออกกำลังกายนิดนึง แต่ อากาศหนาวมากค่ะ อากาศติด-20หนาวจริงๆ ขนาดใส่ทั้งถุงมือ ใส่ทั้งเสื้อหนา เสื้อก็หนามากก็ยังหนาวอยู่ เดินออกมาเก็บบรรยากาศ หิมะไม่ได้ตกนะคะ แต่ว่าต้นไม้ก็จะเป็นสีขาว เพราะว่าอะไรอากาศหนาวมาก อากาศสองข้างทาง มันก็จะเป็นท้องฟ้าสี ฟ้าสวย แต่คำเดียวสั้นๆ คือหนาวค่ะหนาว หนาวจริงๆ เดินกลับค่ะเดินกลับ อันนี้ยังทำไม่เสร็จ เฮ้ย ดูค่ะสวยมาก ดวงอาทิตย์ ดูค่ะ หิมะมันก็จะเป็นเกล็ด